สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ 22 กันยา 68 พามาชมรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ คันนี้คือ Suzuki Boulevard C50 นะครับ รถจากศูนย์ Suzuki Thailand นะครับนำเข้าญี่ปุ่น คันนี้ Make in Japan นะครับ ผลิตที่ญี่ปุ่น Suzuki Thailand นำเข้ามาขายทั้งคันนะครับ ก็คันนี้รถปี 2018 นะครับ ในเล่มเป็นโฉมปี 2017 แต่ว่าจดทะเบียนปี 2018 นะครับ รายละเอียดตัวรถสภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ ก็ได้มา 1 คันนะครับ กับเจ้า Boulevard C50 นะครับ รุ่นนี้เราเคยได้มาปีที่แล้วคันหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ได้รีวิวมาปุ๊บไปปั๊บนะครับ ตอนปีที่แล้วเราขายไปอยู่ประมาณ 220,000นะครับ ปีนี้ราคาไม่ถึง 200,000 แล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ Make in Japan นะ แล้วก็ที่สำคัญเขาซูซูกินำเข้ามานะครับ มีปัญหาอะไรสามารถเบิกอะไหล่จากศูนย์ซูซูกิได้เลยครับนะ แล้วก็ถ้าใครหาอะไรไม่ได้ตัวนี้นะครับที่ร้าน ลองนั่งหาข้อมูลใน Yahoo Auction Japan นะครับ ของแต่งเพียบนะอะไหล่เพียบนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ผลิตญี่ปุ่นนะ ใน Yahoo Auction นะครับ มันจะเป็นเว็บประมูล เว็บใหญ่นะครับ ในญี่ปุ่นนะ ผมลองเข้าไป search พวก อะไหล่พวก Boulevard C50 เนี่ยเยอะอยู่นะ ของแต่งก็เยอะนะครับ หรือแม้กระทั่งประมูลเป็นคันก็มี เยอะอยู่ นะครับ คนญี่ปุ่นนิยมอยู่ครับ บ้านเราเนี่ยมันอาจจะเป็นรถนอกกระแสนะ เพราะว่า 1 สมัยตอนนั้นน่ะ ที่เอามาขายนะครับ ราคาป้ายแดงนะ ประมาณ ออปชั่นน่าจะประมาณ 370,000 ถึง 404,000 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวออปชั่นสุดเนี่ยน่าจะประมาณ 404,000 บาท นะครับ ราคาก็เอาเรื่องนะ เกือบครึ่งล้านนะ ใกล้ๆวันแคนเลยวันแคน 490,000 วันแคน 900 นะครับ แต่เนี้ย 450 ก็แตะ 400,000 นะครับ ซึ่งย้อนไป 7-8 ปีที่แล้วเนี่ย คนที่ซื้อก็ต้องมีตังระดับหนึ่งนะ ซื้อรถราคาแบบ 400,000 ต้องแบบใจรักจริงๆนะครับ แนวนี้นะ แล้วก็ Boulevard C50 เนี่ยมันยัง รูปทรงมันยังคลาสสิกอยู่ มันยังเป็นโครเมียมเงาเงาถังอ้วนๆ บางคนอ้วนๆ ไฟท้ายกลมๆ อะไรเงี้ย ซึ่ง ถ้าเป็นคู่แข่งหรือเป็นในคลาสใกล้ๆกันก็จะมีวันแคน 900 นะครับ ตัว custom ตัวคลาสสิก แล้วก็ Yamaha Bolt 900 นะครับ วันแคน 900 เนี่ยยังใกล้เคียง แต่โบเนี่ย รูปทรงจะออกไปแบบใหม่ละ หรือถ้าเป็น Honda จะเป็น Rebel 1,100 ก็อันนั้นก็ ฉีกเป็นรถรุ่นใหม่ๆแล้ว แต่ถ้ารุ่นที่แบบยังคลาสสิกอยู่และยังได้รับความนิยมอยู่คือ ของค่ายซูเนี่ย ตัวเนี้ยคนก็นิยม เล่นอยู่นะครับกับ C50 Boulevard นะ รถยังแบบคงความคลาสสิกสวยๆ เงาเงาโครเมียมสวยๆรถล้อใหญ่ๆบังโคลนใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นหัวฉีดแล้วนะครับ 805 cc V-Twin 2 สูบ น้ำหนักตัวรถเนี่ย หนัก ใกล้ๆกับวันแคน 900 เลย 277 กิโล ตามสเปคนะครับ มาเรามาดูรายละเอียดตัวรถกัน คันนี้Boulevard C50 นะครับ ปี 2018 นะ ให้ดูสภาพไล่กันเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะมีของแต่งนะครับ เป็นชุดสปอตไลท์พร้อมไฟเลี้ยวในตัวครับ คล้ายๆพวก Road King นะ ข้างบนก็จะมีแฮนด์โหน นะครับ ทรงเป็นเหมือนคล้ายๆชิคาโน่นะ มันไม่ใช่โหนแบบโหนแบบตรงๆนะ ถ้าเรามองด้านข้างเนี่ย มันจะมีความแอน นะ แอนแบบกระดกอะ่ะ คล้ายๆพวกชิคาโน่นะ แล้วก็พวกชุดสายอะไรเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสายเบรกที่เป็นสายถัก นะครับ สายคันเร่งไปกลับ2สาย นี่ สายคลัตช์เส้นเบ้อเร่อเลย เนี่ย เปลี่ยนใหม่ที่ยกชุดนะครับ สปอตไลท์ ดวงใหญ่นะ พร้อมไฟเลี้ยว ไฟหน้าโคมเพชรเดิมนะครับ โครเมียมสภาพดี นะ บังโคลนหน้าเป็นแบบใหญ่ๆนะครับ ยางเป็นชินโกะขอบขาวหน้า 16 หลัง 15 นะครับ ปั๊มเบรกเป็นโตกิโคนะครับ ดิดเดี่ยว นะ กระบอกโช้คเงาๆเลยนะครับ ดอกยางสภาพดีนะครับ ยางขอบขาว นะครับ มองถ่ายเข้าไปก็จะมีกันล้ม นะครับ ตัวกันล้มติดตั้งมา พร้อมกับสปอตไลท์ นะครับ กลางคืนโคตรสว่าง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ตัวหม้อน้ำก็สภาพดีนะครับ สภาพยังใหม่อยู่เลยนะ อันนี้กันล้มนะ มีประโยชน์นะครับรถล้ม ไม่โดนถังไม่โดนโครเมียม โดนนี่ก่อน นะ C50 เป็นหัวฉีดแล้วนะครับ ให้ดูสภาพโครเมียม ใหม่มาก เงาจัดอะ ฝาบนนะครับ ฝากองนี่เป็นกระจก ตัวท่อไอเสีย คันนี้เป็นท่อเดิมโรงงานนะครับ ตรวจโอนได้ทุกขนส่งนะครับมก.อยู่ครบ มก.คืออะไรผ่านสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสมอ.เรียบร้อยนะครับ สภาพโครเมียมเงาจัด Boulevard C50 ให้พักเท้าอันใหญ่นะครับ แป้นเบรกอันใหญ่ วางได้เต็มเท้านะครับ นั่งสบายนะ ชุดพวกโครเมียมอะไรก็สวย นะครับ พวกคิ้วพวกอะไรสวยหมดอ่ะ ต่อมาดูชุดสีนะครับ ชุดสีเป็นสีขาวนะครับ ขาวใหม่ๆขาวจั๊วะ อ่ะ Boulevard C50 นะครับ ตอนแรกเขาติดสติกเกอร์ฮาร์เลย์มา ที่ร้านแกะออกไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะมันคือผมเข้าใจแหละบางคนเขาอยากแบบ แบบมันเป็นความฝันของเขาเราอย่าไป บูบี้เขาเลยนะครับบางทีเขามีความสุขกับการที่เขาเงี้ย ส่วนผมอะเอามาขายลูกค้าผมก็ ถ้าสังเกตรถนะถ้าคันไหนติดสติกเกอร์มาที่ร้านลอกออกหมด นะครับเราก็ลอกออกโชว์ความเดิมนะครับเพราะว่าโลโก้เดิมมันคือตัวนี้ Boulevard C50 นะ ให้ดูสภาพความงามก่อน ดูชุดสีก่อนนะ เนี่ยต่อไปบังโคลนหน้าอะไรครับบังโคลนหน้า ถัง ฝาข้าง บังโคลนหลัง สภาพใหม่มาก เดี๋ยวเราค่อยวนมาอีกรอบนะให้ดูชุดสีก่อน ฝาข้าง ดูความเนียน ขาวจัด นะ Boulevard C50 นะครับอันนี้โลโก้เดิมโรงงานนะครับ มันจะมีตำหนิบ้างอาจจะมีรอยสะเก็ดหิน ตรงนี้ นะครับไม่ใช่ล้างไม่ออกนะเป็นสะเก็ดเหมือนแบบวิ่งแล้วอะไรมาแบบกระแทกอะ ประมาณนี้มีอยู่สองเนี่ยแค่นั้น นะครับเล็กน้อยมีแค่ฝั่งเดียวฝั่งนู้นสวย ฝั่งนู้นไม่มีเลยฝั่งนู้นเลี่ยมจัด นี่ นะ เบาะเดิมโรงงานนะครับ เรามาดูข้างหลังกันต่อนะครับ ท่อเดิมโรงงานนะแต่ว่าเป็นท่อเดิมที่เสียงค่อนข้างเพราะ แล้วก็ระบบเบรกหลังเป็นดัมนะครับ ดุมล้อก็สะอาดเดิมๆเลยยางขอบขาวนะ ให้ดูยางหลังนิดนึง นี่จิงโกะ ดอกเต็มนะ ด้านท้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยวเดิมที่ติดแผ่นป้ายเดิมไฟท้ายเดิม ถ้าสังเกตบังโคลนหลังเนี่ยจะดูใหญ่ๆ มาพร้อมกับไฟท้ายดวงใหญ่มาก นี่เกือบเต็มบังโคลนนะครับไฟท้ายใหญ่มาก แล้วก็บังโคลนมันจะคุมๆยาวๆหน่อย นะครับหมดปัญหาเรื่องเวลาลุยฝนแล้วโดนดีด นะครับ Boulevard C50 ขับเคลื่อนด้วยเพลานะครับ อันนี้เป็นชุดเพลาของ C50 นะ ไม่มีโซ่สเตอร์นะครับคนก็ชอบนะดูแลง่าย นะครับดุมล้อก็สะอาดสะอาดประมาณนี้ นะ บังโคลนหลังนี้ โคตรเลี่ยมนะครับโครเมียมเงา คิ้วนะมีที่ล็อกหมวกให้ด้วย นะครับ เรามาดูโครเมียมฝั่งนี้กันต่อ โครเมียมสภาพสวยครับ รถปี 2018 ปัจจุบัน 2025 ก็ 7 ปี นะครับ แล้วก็ฟอร์บอร์ดนะครับตบเกียร์ตบหน้าตบหลังสามารถเอาส้นกระทืบเปลี่ยนเกียร์ข้างหลังได้นะครับ โครเมียมไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับรถใหม่ดูครีบเครื่อง คันนี้วิ่งมาน้อยด้วยครับเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับ แต่แตกนะสปอตไลท์ติดตั้งที่กันล้มนะครับ แฮนด์ชิคาโน่นะแฮนด์ แล้วก็มาดูเรือนไมล์หน่อย เรือนไมล์เนี่ยสภาพใหม่จัดเลย เนี่ยเห็นความเงาไหม ไม่มีรอยขีดข่วนหน้าไมล์เลยอะ ใสกิ๊บ นะครับแล้วก็ มันเป็นเหมือนไมล์รูปทรงอาจจะเป็นเหมือนแบบ ตามโบราณที่เราเคยเห็นนะแต่ว่าเขาใส่ เกียร์บอกน้ำมัน ตำแหน่งบอกเกียร์ มาให้เรียบร้อยแล้วก็ ไมล์เป็นดิจิตอลแล้ว นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์สปอตไลท์นะ กระจกทรงคล้ายๆฮาร์เลย์ไว้ข้างล่างนะครับ ประกับเดิมโรงงานนะ ปั๊มเบรกเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เลขไมล์กันเอาตำหนิก่อนนะครับตำหนิคันนี้ มีเรื่องเนี่ยสะเก็ด หินไม่เกิน2 มิลประมาณนั้น นะครับมีแค่นี้แล้วก็อาจจะมีตรงไหนอีกอะ ขอบล้ออาจจะมีแบบ รอยบ้างนะครับแต่ว่า เล็กน้อย โครเมียมสวย นะครับทั้งคันล้อสะอาด มีแค่นี้ โอเคมาดูหน้าไมล์กันหน่อย คันนี้เป็นหัวฉีดแล้วนะครับ เนี่ยก็จะมีเกจบอกน้ำมันมาให้นะครับ มี เนี่ยวิ่งไปแค่ 18,240 กิโลนะครับ แล้วก็มีเกียร์นะมีตำแหน่งบอกเกียร์มาให้นะ วิ่งน้อยจัดนะรถ7 ปีวิ่ง 18,000 เอา7หาร 18 ตกปีหนึ่งวิ่งเท่าไหร่ 2,000 โลนะ 2,000 นิดๆ 2,000 กลางๆนะครับก็ถือวิ่งน้อยนะ 18,000 เองนะครับ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องBoulevard C50 ต้องกำคลัตช์นะครับเดี๋ยวผมนี่ กดตรงนี้ก่อน แล้วก็ กำคลัตช์เดี๋ยวผมเอามือจิ้มตรงนี้นี่จิ้มตรงนี้ออฟนี่ เนี่ยตำแหน่งบอกเกียร์เห็นไหมมีเวลาบอกอยู่เกียร์0นะ top speed 200นะครับ มีไฟท้ายดวงเบ้อเร่อเลย คันนี้มีไฟ เขาเรียกอะไรอะไฟตอนกลางคืนอ่ะนี่สวิตช์แยกตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ กลางคืนนี่แบบ นี่ ไฟแวบๆนี่ ไม่ธรรมดานะ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดได้ครับอันนี้เป็นเพื่อความสวยงามเฉยๆ นะ แล้วก็มาดูสปอตไลท์กัน สปอตไลท์เนี่ยโคตรสว่างเลย นี่ นะ นี่ดูแสง นี่เป็นขนาดกลางวันนะ ครับ เปิดไว้สว่างมาก ถ้าไม่ใช้ก็ปิดนะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉิน แล้วก็เดี๋ยวมาดูสูงต่ำ ครับ สูงต่ำนะ โอเคไฟเลี้ยว นะครับ เลี้ยวนี่นะ ครับ เลี้ยวซ้าย นะ แต่แต่งนะลองบีบแต่หน่อย นะ โครเมียมเงาๆเลย เดี๋ยวลองเบิ้ลดูครับ นะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็สภาพรถโดยรวมค่อนข้างใหม่ นะแล้วก็วิ่งน้อยนะครับเลขไมล์แค่ 18,000 กิโลนะรถ7 ปีนะครับ7 ปีไมล์ 18,000 เนี่ยแฮนด์มันจะเป็นความชิคาโน่นิดนึงมันจะเป็นแบบ เป็นโหนขึ้นมาละเอียงอ่ะกระดกนะครับ นะ เปลี่ยนได้ถ้าใครไม่ชอบนะ แต่เปิดใจลองดูหน่อย ผมว่ามันเวลาขี่มันโคตรเท่นะถ้าใครแบบชอบเขาควายอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนได้ นะครับ ก็รายละเอียดคันนี้นะครับ Suzuki Boulevard C50 นะครับรถปี 2011 จดทะเบียนครั้งแรกปี 2018 นะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีหมดปีหน้า 2569 นะครับออกใหม่ป้ายแดง 400,000 บวกลบนะครับ ราคาที่เราจะขายต่อไปนี้นะครับ 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาท ราคาตลาดเนี่ยอยู่ประมาณแสนปลายถึง 200,000 ต้นๆนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ 2 ต้น นะครับ 189,000 บาทราคานี้เราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ แถมอีกหนึ่งอย่าง เราโอนให้ฟรีถ้าเป็นเลขทะเบียนเดิมป้ายกรุงเทพโอนที่จตุจักรนะครับเผื่อใครอยากได้เลขเดิมเราโอนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เฉพาะแถม2รายการเนี่ยก็เกือบหมื่นละ ค่าโอนกับค่าส่ง นะครับ 189,000 บาท ในกรณีถ้าลูกค้าไปโอนเองนะครับเดี๋ยวเราลดให้นะครับถ้าใครอยากให้เราจัดการให้ เอารถเข้าตรวจที่ขนส่งใหญ่จตุจักรคันนี้แจ้งใช้รถที่เขตจตุจักรนะครับเราไปโอนให้นะครับจัดการให้ท่านได้ทุกอย่างส่งรถเป็นชื่อท่านในเล่มเรียบร้อยภาษีปีหน้าพรบหมด69นะครับจัดการให้หมดในราคานี้ ถูกหรือแพงลองตัดสินใจดูแต่ถ้าถามผมผมว่าผมขายถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับกับของแถมประมาณนี้นะส่งฟรีโอนให้นะครับ 189,000 บาทสนใจสอบถามได้ครับ C50 Boulevard จากค่าย Suzuki Thailand ขอบคุณครับ